เคลียร์พื้นที่เอาไว้รอโต๊ะกินข้าวใหม่จ้า ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่ง อีกหนึ่งชั่วโมงจะมาถึงนะคะ ดูโต๊ะกินข้าวใหม่ เราไปดูของเก่ากันก่อนนะคะว่า เป็นโต๊ะแบบไหน บางคนก็เคยเห็นแล้ว บางคนก็ยังไม่เคยเห็นเนาะ ไปดูกันเลยจ้า โป๊จัดโต๊ะใหม่นะคะ จัดยังไง ขยับ ขยับเลื่อนออกมา จากที่ติดกำแพงตรงนี้นะคะ โป๊ไม่ได้ถ่ายตอนก่อนดึงออกมาให้ดู เพราะไม่ได้คิดว่าจะอัดวิดีโอตอนนี้เลยไงโป๊จะให้ดูภาพเก่าๆที่เคยถ่ายไว้แล้วกันนะโป๊ดึงโต๊ะออกมาให้ห่างจากกำแพงตรงนี้ มีของวางตรงพื้นตรงนี้โป๊จัดการเคลียร์แล้วนะคะ พื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้ แน่นเล็กน้อยนะ ตรงนั้นเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์มิเตอร์นะคะ ตรงบริเวณนี้ก็มีที่เหลือนิดนึง ตอนแรกคิดว่าจะเลื่อนชั้นตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะคะ พอดึงออกมาจริงๆแล้วไว้เหมือนเดิมดีกว่า แล้วโบ๊ทดึงโต๊ะตรงนี้ออกมาไว้ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเหลือน้อยหน่อย พื้นที่ตรงนี้ก็จะเหลือเยอะหน่อย แล้วโบ๊ทก็ขยับใหม่นะคะ ถอยให้มาอยู่ใกล้กำแพงมากขึ้น ให้มีพื้นที่บริเวณนี้พอกับเก้าอี้เลื่อนเข้าเลื่อนออกพอนะคะ ไปดูฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวบอกให้ว่าเพราะอะไร พื้นที่ตรงนี้ก็เหลือนิดนึง มุมนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าโป้เนี่ยกำลังดูโต๊ะใหม่นะคะ มิสเตอร์บอกไว้หลายเดือนแล้วว่าไออยากเปลี่ยนไม่เอาโต๊ะกลมแล้วอยากได้โต๊ะเป็นแบบเหลี่ยม จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ square เท่ากันหมดเลย หรือจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือ rectangular นะคะโป๊ก็ดูขนาดวัดตรงนี้ โต๊ะกลมตัวนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบสอง นิ้วโป๊ก็ไปดูโต๊ะที่น่าจะได้นะคะ ก็จะมียาว หกสิบ นิ้ว กว้าง สามสิบห้า นิ้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาวัดระหว่างวางแนวนี้ ให้มีเก้าอี้เข้าได้ด้านข้างสองข้าง แล้วก็วางแนวนี้ แนวนี้เป็นแนวยาวนะคะ ก็ต้องขยับมาตรงนี้อยู่ดี ถ้าวางเป็นแนวนี้ ความยาวก็จะเกินมาประมาณนี้แหละ ถ้าวางแนวนี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เหมือนกัน เพราะต้องเผื่อพื้นที่เก้าอี้สองด้านไง โป๊ะดูเป็นเก้าอี้แบบยาวด้านหนึ่ง เพื่อจะได้สอดใต้โต๊ะได้ด้วยนะคะ โป๊ะดูทุก solution เลยนะคะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะซื้อโต๊ะแบบไหนนะคะ ให้มิสเตอร์ดูแล้วปรากฏว่าชอบเหมือนกัน ตอนแรกก็ดูเป็นแบบธรรมดานะคะ ไม่ได้แฟนซีมาก แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ ไปเจอแบบที่แฟนซีนิดนึง เป็นเก้าอี้ที่เป็นหุ้มเบาะ ตั้งแต่พนักจนถึงตรงนั่งเลยนะ ดูหรูหราขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่งบไม่ถึงพันนะคะ ซื้อโต๊ะที่เป็นไม้เลยนะคะโป๊ดคุยกับมิสเตอร์ว่า I ไม่อยากซื้อแบบที่ I เคยซื้อมาร้อยสองร้อยกองแกงแล้วก็พังอยากได้ดีๆเลยนะคะ you จะจ่ายไหม งบเท่านี้เดอบอกว่า I ต้องดูก่อนว่า I ชอบหรือเปล่า ถ้า I ชอบก็โอเคนะคะ พอดูกันแล้วชอบเหมือนกัน ก็เป็นไอเดียไป แต่จะซื้อแบบไหนยังไงเมื่อไหร่ไม่แน่ ตอนนี้ยังไม่แน่นะคะ เรามีนัดกันสักวันหนึ่งเราจะไปดูของจริงที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ก่อนว่าเขามีแบบไหนที่เราชอบหรือเปล่านะคะ
โต๊ะชุดแรกนะคะที่คิดจะสั่งแล้วเปลี่ยนใจเพราะว่าโต๊ะยาวแล้วก็ชุดที่ชอบนะคะ ลักษณะที่ชอบเป็นมานั่งยาวๆเลยนะคะ อยากได้โต๊ะยาวนะ วัดขนาดพื้นที่ของเราแล้วเนี่ยก็ได้อยู่นะ คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่า เอาที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ พื้นที่จะได้มีมากเหมือนตอนที่เป็นโต๊ะกลมนะคะ เพราะว่าพื้นที่เราเล็กนิดเดียวนะคะ
นอกจากจะดูความกว้างของโต๊ะแล้วนะคะ โป๊ดก็นึกอีกที หลังจากที่ไปดูเลือกแบบโต๊ะอื่นๆที่ชอบอีก ก็ต้องมาวัดความสูงด้วยว่าจากพื้นถึงโต๊ะเนี่ยเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าโป๊ดไม่วัดตัวนี้แล้วโป๊ดไปซื้อโต๊ะตัวใหม่มาที่สูงกว่าตัวนี้ ก็จะเกิดปัญหากรณีที่ซื้อแต่โต๊ะไม่ซื้อเก้าอี้ไง ก็จะนั่งไม่พอดีกัน อย่างเช่น โป๊ดไปดูโต๊ะตัวหนึ่งนะคะ เป็นโต๊ะแล้วก็มีชั้นวางของด้วย ดีเลย โป๊ดจะได้ไม่ต้องเอาของที่อยู่บนโต๊ะวางบนโต๊ะแบบนี้ไง เอาของวางบนชั้น ปรากฏว่าตัวนั้นเนี่ยมีความสูงนะคะ โต๊ะอะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ กว่านิ้วเนี่ยแหละ โป๊ดก็เลยมาวัดตัวนี้นะคะตัวนี้สูงประมาณ สามสิบ นิ้วเอง ถ้าโป๊ดไม่วัดก่อน แล้วโป๊ดก็ซื้อแต่โต๊ะเก้าอี้เดิม ปรากฏว่าเวลานั่งปุ๊บ โต๊ะสูงเชียว ก็ไม่สะดวกสบาย ไม่โอเคไง ดังนั้นก็ต้องวัดความยาว ความกว้าง และความสูงด้วยนะคะ จะได้ได้ตำแหน่งที่เรานั่งโอเค ถ้าโต๊ะสูงเกิน โป๊ดก็ต้องซื้อเก้าอี้ใหม่ด้วย โต๊ะกับเก้าอี้เขาก็จะทำมาให้เท่าๆกันไงความสูงของขาเก้าอี้นั่นเองนะคะ หลายเรื่องเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่านึกจะซื้อก็ซื้อได้เลย
นี่ก็ดูแบบที่ชอบนะคะ ดูไปดูมาดูไปดูมา อยากได้แพงขึ้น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  <laughs> สรุปสุดท้ายนะคะ คำนวณไปคำนวณมาคิดเอง เอ๊ะจะจ่ายเท่าไหร่ดีโบก็เลยแชทกับทางคนขาย เขาจะมีส่วนของคุยกับเจ้าหน้าที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไง ก็ถามถึงค่าขนส่งค่าประกอบนะคะ โอ๊ตไม่ได้ไปดูที่ร้านเลย ใจร้อนชวนมิสเตอร์เอาไว้แล้วนะว่าเดี๋ยวเราไปดูของจริงที่ร้านกันนะ ว่าเป็นยังไง ปรากฏว่าโอ๊ตเนี่ยแหละเป็นคนใจร้อน โอ๊ตใช้วิธีดูภาพรีวิวของลูกค้าที่ซื้อนะคะ เพราะว่าภาพรีวิวเนี่ยเป็นภาพของจริงที่ลูกค้าได้ไปแล้วเป็นยังไงนะ โอเค ตกลงตามนี้ก็เรียกมิสเตอร์มาดู มิสเตอร์โอเค จ่ายสั่ง <laughs> อยากได้เก้าอี้ที่ดูแล้วหรูหรากว่าชุดที่ซื้อมานะคะ แต่แพงจัง <laughs>
โต๊ะติดผนังนะคะ ด้านล่างไม่มีของแล้วนะคะ วดรื้อของหมดแล้วนะคะ พอเลื่อนโต๊ะติดผนังบริเวณตรงนี้ก็มีพื้นที่มากขึ้นนะคะ เอาไว้ซื้อโต๊ะใหม่มา มาดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะคะ ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นแบบนี้
กำลังรอโต๊ะกินข้าวใหม่มาส่งนะคะ ทาง Raymour and Flanigan นะคะ ที่เราสั่งซื้อเนี่ยก็มี tracking ให้ด้วยนะคะ ส่งมาทางอีเมล แล้วก็คลิกที่ลิงก์นะคะ บอกกำหนดเวลาว่าจะมาถึงกี่โมงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข้อความส่งมาที่โทรศัพท์มือถือให้แล้วว่า จะมาวันที่เท่าไหร่นะคะ เวลาระหว่างตอนไหนถึงตอนไหนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ยืนยันตอนเช้าที่เดินทางออกมาแล้วเนี่ยว่าจะมาถึงกี่โมงกันแน่นะคะ ตอนว่าได้รับตอนแรกเลยคือบ่ายโมงสิบแปดนาทีนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นบ่ายโมงยี่สิบเก้า จราจรน่าจะติดขัดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีนับถอยหลังให้ด้วยนะ แบบนี้ดีมากเลยนะ เหมือนกับซื้ออาหารออนไลน์เลย มีเวลาบอกเหมือนกันนะคะ ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่นะคะ โต๊ะที่โบชอบครั้งแรกที่ดูเลยเนี่ย ดูในเว็บ Wayfair นะคะ ใครที่ดูวิดีโอโบโอ๊ตอยู่บ้างนะคะโบมีสินค้าที่ซื้อจาก Wayfair หลายชิ้นนะคะ เพราะอะไรคุณภาพรับได้ราคาไม่แรงนะคะ ครั้งนี้นี่คิดใหม่อยากได้สินค้าที่คุณภาพดีๆ งามๆ อยากได้ไม้นั่นเองนะคะ โต๊ะไม้ ก็บอกมิสเตอร์ว่าอยากได้ที่คุณภาพดีๆ ราคาสูงขึ้นนะ ไม่อยากได้แบบก๋องแก่งแล้วนะคะ มิสเตอร์โอเค ก็หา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  <laughs> ดูร้านเฟอร์นิเจอร์ในละแวกบ้านนะคะ ก็ใส่รหัสไปรษณีย์ไปนะ อเมริกาเนี่ยง่ายมากเลย พอใส่รหัสไปรษณีย์ไปก็จะมีร้านเฟอร์นิเจอร์ละแวกบ้านขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะ เหมือนกับตอนหาอย่างอื่นเหมือนกันนะคะ ก็ใช้รหัสไปรษณีย์เนี่ยแหละ แล้วก็เลือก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 นะคะ ก็ได้ นี่แหละจ้า
มีรถมาส่งของเพื่อนบ้านนะจ๊ะ ไม่ใช่บ้านเรา บ้านเรายังมาไม่ถึง
มาดูกันนะคะว่าเมื่อหมดเวลาแล้วเนี่ยรถจะมาถึงหรือเปล่านะคะโป๊ดอะอัดไว้บนคอมพิวเตอร์ด้วยบนโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ
มาถึงแล้วนะจ๊ะ เลยเวลาที่แทร็กไว้เล็กน้อยนะคะ ไม่ถึงห้านาทีอะ เก้าอี้สูงเลย ชอบ อันนี้คือฐานโต๊ะนะคะ สวยไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาแผ่นไว้ข้างบนนะ มาดูกันจ้า โอ้โห เจ้าหน้าที่มาไวไปไวมาก วิชอบมากเลย เลือกไม่ผิด โอ้โหชอบมากเลยอะ เก้าอี้สูงอะ พื้นที่บ้านโบ๊ทเล็กไง ก็ให้เขาชิดผนังเหมือนเดิม แล้วก็นั่งแบบนี้เลยสองคนได้ เพราะว่าวัดแล้ว ชอบอะ ชอบสุดๆเลย ตรงนี้จริงๆนั่งสองคนก็ได้นะ ชอบมากเลย โห เก้าอี้สูงได้ใจเลย เพราะอยากได้เก้าอี้สูงอย่างนี้แหละ แล้วก็โต๊ะก็สูงด้วย ตอนที่เราซื้อนะ เราต้องวัดทั้งความกว้างและความสูงนะ แล้วก็วัดบริเวณพื้นที่ของเรานะ โป้ได้อยากได้เป็นโต๊ะยาว แต่โต๊ะยาวเนี่ยก็จะเกิน ชอบชอบสุดๆเลย ตัดสินใจถูกแล้วที่เอาตัวนี้ แล้วก็แข็งแรงมาก มันก็โยกนิดหน่อยนะ เขามาส่งกันสองคนเองนะ มันก็มีโยกนิดหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่ายันไว้ก็น่าจะดี เพราะว่าพื้นบ้านโอ๊ตเนี่ยเป็นพื้นพรมนะคะ ชอบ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 มากเลย ดีใจ เวลาวัดนะ ตอนแรกอะโบ๊ทวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของโต๊ะกลมตัวเดิมนะ แล้วก็ต้องวัดความสูง เพราะว่าตอนแรกเลยอยากจะซื้อแต่โต๊ะไม่ซื้อเก้าอี้ ปรากฏว่าเก้าอี้ถ้าไม่วัดความสูงให้พอดีกับโต๊ะ ก็จะทำให้ตอนนั่งกินข้าวตรงเนี้ยอยู่ตรงหน้าพอดีก็จะเขย่งอย่างนี้นะ ก็เลยต้องวัดนะคะ วัดทั้งพื้นที่เราทั้งความกว้างยาวสูงของโต๊ะและเก้าอี้นะคะ ชอบมาก <laughs> อุ้ยชอบชอบสุดๆเลยอ่ะ ชอบสุดๆเลย จะนั่งนี้ก็ได้หรือจะนั่งตรงนี้ได้แล้วเนี่ยปอก็ขยับตรงเนี้ยไว้ใต้โต๊ะก็ได้เนาะแล้วปอก็เอาเก้าอี้ใส่เป็นนั่งเก้าอี้สองตัวตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ แล้วปอโอ๊ตก็เอาเครื่องปรุงของมาวางตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงมาวางก่อนก็โอเคอยู่นะ ไม่ใช่หรูอะไรนะ ยังไม่มีหรูๆนะ ก็ใช้แบบนี้แหละ ธรรมดา กันรอยโต๊ะหน่อยนึงนะคะ แล้วเวลากินข้าวอ่ะ เราไม่มีที่รองจานนะ โอ๊ตต้องหาที่รองจานไหม ขอคิดดูก่อน <laughs> เดี๋ยวคุยกับมิสเตอร์ก่อน มิสเตอร์เขาจะถนอมไม้ไหม ชุดนี้ราคารวมทั้งค่าขนส่ง ค่าประกอบซึ่งไม่ยากเลย แล้วก็ค่าป้องกัน ห้า ปี เป็นเหมือนแบบว่า เป็นเหมือนรับประกันนั่นแหละ ถ้ามีการขูดขีดเป็นรอยอย่างเงี้ย ห้า ปีนะคะ ทั้งหมดก็ หนึ่งพันหกร้อย กว่ากว่า ดีตรงที่รัฐโอ๊ตไม่เสียภาษีนี่แหละ ถ้าเป็นรัฐอื่นก็ต้องบวกภาษีไปด้วยนะคะ ไม่ค่อยกลางเท่าไหร่แล้วต้องขยับนิดนึงเช็ดฝุ่นหน่อยโอ้ตรงนี้เป็นเหล็กอะเก้าอี้อะเข้าล็อกพอดีเลย ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวโอ๊ตเอาตรงนั้นนะคะ เข้า เรียบร้อย น่ารัก ชอบมาก คุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนนะจ๊ะ ภาพถ่ายผลงานของโอ๊ตเองตอนเรียนนะคะ โต๊ะไม้ made in เวียดนามนะคะ